ลมหายใจ ความคิด ความจำ ความรู้สึก บ่มีผู้ใดบังคับเฮาได้เด้อ เฮาต้องบังคับตัวเอง และฟังดีๆ ลมหายใจก็เฮาหายใจเอง บ่มีผู้ใดบังคับให้เฮาหายใจได้ ตัวเฮาเองต่างหาก ความคิดก็คือกัน บ่มีผู้ใดบังคับให้เฮาคิดแบบนั้นแบบนี้ได้ หรือบ่มีผู้ใดบังคับให้เฮาหยุดคิดได้ ตัวเฮาเองบังคับตัวเอง <coughs> ความจำก็บ่มีผู้ใดสิมาลบล้างให้เฮาได้ เฮาจำเอง ความรู้สึก บ่ว่าสุข บ่ว่าทุกข์ ก็บ่มีผู้ใดมาบังคับให้เฮาสุขเฮาทุกข์ได้ เฮาเองต่างหากที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในความสุขความทุกข์เอง <coughs> ทุกคนมีความสามารถอยู่ในนี่อยู่ เป็นตัวของตัวเองอยู่ในนี่แหละ อยู่ในลมหายใจนี่ อยู่ในความคิดนี่ อยู่ในความจำนี่ อยู่ในความรู้สึกนี่ เนี่ย ที่มันบ่เกี่ยวกับผู้อื่นเลย นอกนั้นเฮาไปดึงมันเข้ามาเอง คำว่าธรรม แปลว่าสิ่งทั้งปวง ที่ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจเฮาสัมผัส รู้สึกสุขและทุกข์ บ่สุขบ่ทุกข์ก็โตเฮาเองเบิด คำว่าธรรม สัพเพธัมมา คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเด้ ทั้งเบิดเลย รูปรสกลิ่นเสียง ดินฟ้าอากาศ สิ่งที่เฮาเห็น สิ่งที่เฮาได้ยิน รู้สึก สัมผัส ทั้งเบิดนั่นแหละ จึงเรียกว่าสัพเพธัมมา ธรรมนี่คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวง รวมเบิดเลย บ่ว่าความเกิด บ่ว่าความตาย บ่ว่าความบ่ตาย ทั้งเบิดนั่นแหละ นั่นแหละ จึงว่าสัพเพธัมมานาลัง อภิ ก็ยิ่งใหญ่เหลือเกิน สิ่งทั้งหลายทั้งปวง อภิ นิเว ถ้าเฮารู้เท่าทันเด้อนะ นิก็มาจากนิวรณ์ก็ว่าได้ ความกังวล ความเร่าร้อน ความปรารถนา ในรูป ในรส ในกลิ่น ในเสียง นิวรณ์ <coughs> ละ จึงว่าสัพเพธัมมานาลัง อภินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เฮา ถ้าอยากพ้นจากทุกข์ทั้งปวงก็บ่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น จึงว่าบ่มีผู้ใดบังคับไผได้ดอก ผู้ใดบังคับให้ปล่อยวาง ก็บ่มีอีก ผู้ใดบังคับให้บ่ปล่อยวาง ก็บ่มีอีก มีแต่ตัวเองล้วนๆเด้ ฉะนั้นหลายๆคนนั่นนะ ยังบ่ฮู้จักคำว่าตัวเองอยู่ ใจนี่แหละ ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน สำเร็จได้โดยใจ ความไปเกิด ความไปตายกับใจของ ความคิดเจ้าของ เจ้าพญาจิตตราชนั่นแหละ ความคิดที่มันกลุ้มเฮาอยู่ ให้เขาไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง ทั้งเบิด นี่แหละ จั่งว่าทุกคนลมหายใจเจ้าของหายใจเอาเอง เฮาก็กำหนดเอาเองตั๊วสิ ผู้ใดมากำหนดให้ ผู้ใดจะมาบังคับให้ ให้กำหนดรู้อยู่กับตัวเอง จิตก็คือความคิด ความคิดของเจ้าของก็เองนะ เฮาก็ใช้สติกำกับความคิดนี่อยู่ในลมหายใจนะ ความรู้สึกก็คือเวทนาของเจ้าของเองเนี่ย ในเมื่อลมหายใจก็คือกายอันหนึ่งพอแฮงแล้ว ในเมื่อจิตคือความคิด มันก็อยู่ในกายอันนี้พอแฮงแล้ว ในเมื่อเวทนาคือความรู้สึก มันก็อยู่ในอันนี้พอแฮงแล้ว นั่นแหละ ให้เป็นโตของตัวเองแน่ ควบคุมเข้ามา อย่าให้ผู้อื่นมีอิทธิพลเหนือเจ้าของนะ สิไปแคร์อิหยังกับไผนะ สิไปแคร์กับความรู้สึกหยังกับไผ สิไปเอาความรู้สึกฝากไว้กับไผ สิไปเอาความปล่อยวางฝากไว้กับไผ บ่มีผู้ใดปล่อยวางให้ไผได้ นี่แหละ ขนาดลมหายใจนี่ ก็ยังบ่มีผู้ใดบังคับให้ไผหายใจได้ มันเป็นจั่งซั้น ตัวเองต้องบังคับเอง ความคิดก็บ่มีผู้ใดบังคับให้คิดได้ ตัวเองคิดเอง เป็นเอง เห็นบ่ล่ะ ความรู้สึกก็คือกัน พอใจกับบ่พอใจนะ ก็บ่มีผู้ใดบังคับได้เด้ เจ้าของเป็นผู้พอใจเองเด้ จั่งว่าแต่ละคนแต่ละคนหันเข้ามาเบิ่ง อย่าให้ผู้ใดมามีอำนาจ อย่าไปแคร์สายตา อย่าไปแคร์คำเว้า อย่าไปสนไผ ในเมื่อเฮาบ่ได้ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน นี่ ตัวนี้แม้มันปลอดภัยแล้วเด้ ศีลคือปกติของใจที่บ่คิดทำลายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินเลย ความกังวลเร่าร้อนสิเกิดจากไส นั่นแหละ จั่งว่าให้เป็นตัวของตัวเอง ฝึกหัดปฏิบัติกับตัวเอง <coughs> หลายๆคนยังไปแคร์ผู้อื่นอยู่นะ ย้านเขาบ่ว่าดี ย้านเขาว่าเป็นบ้า นั่นแหละ จั่งซั้น มันต้องเป็นขนาดนั้นเด้ ธรรมดาบ่ หนทางพระนิพพานมีทางเดียวนี่น้อยส่ำปลายเข็มจิ้มอยู่ในท้องฟ้า จิ้มอยู่ในพื้นโลก จักมันอยู่หม่องใด แต่ว่านี่เฮารู้เคล็ดลับมันแล้ว คือลมหายใจนี่เอง ลมหายใจเป็นของเจ้าของเอง ความคิดเป็นของเจ้าของเอง สิให้ผู้อื่นมาคิดแทนบ่ สิให้ผู้อื่นมาบังคับแทนบ่ ผู้ใดบังคับบ่ให้ปล่อยวางเด้อนี่ เจ้าของเองเด้ นั่นแหละ ต้องเฮ็ดเองตั๊ว <coughs> นั่นแหละ ผู้ใดมารับความรู้สึกสุขทุกข์ของเจ้าของได้ บ่มีแม่นบ่ นั่นแหละ เฮาก็อยู่ในกาย เฮาก็อยู่ในเวทนา เฮาก็อยู่ในจิต จิตเวทนากายธรรม มันอันเดียวกันเบิดนั่นแหละ นั่นแหละคือสิ่งทั้งปวง มองให้มันเห็น เห็นหยัง เห็นความบ่เที่ยงแท้แน่นอน เห็นความเสื่อม เห็นความดับ เห็นความบ่มีตัวตน เนี่ย มันมาลงตรงนี้ อันนี้ก็สิ่งทั้งปวงคือกัน ธรรมทั้งหลายจึงบ่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น แล้วก็ทุกคนนั่นน่ะ เคล็ดลับมันรู้แล้ว มันยังคือบ่เข้ามาหาตัวเองนะ ยังไปใฝ่ฝันหาอีหยัง กับหูทิพย์ตาทิพย์ ยังไปใฝ่ฝันหากับเห็นอีหยัง พุทธเจ้าเพิ่นก็บอกอยู่แล้ว อักขาตาโรตถาคโตนะ เราเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้นเด้ เพิ่นบ่ได้เอาให้ไผได้ แม้ภิกษุสงฆ์อรหันตเจ้าทั้งใดก็สร้างเอาให้ไผบ่ได้ จึงบอกว่าเอาบาปเอาให้กันบ่ได้ คือความกังวลเร่าร้อน ความรู้สึกไม่สบายใจไม่พอใจ นี่ ความรู้สึกทุกข์อันนี้ก็ให้ไผบ่ได้ เจ้าของดึงเข้ามาเอง บุญคือความสงบเย็น ก็เอาให้ไผบ่ได้ เจ้าของต้องเฮ็ดเอาเอง เจ้าของต้องละเอาเองเด้ จั่งเป็นบุญ นั่นแหละ จั่งว่าหลายๆ คนที่ยังบ่ทันเข้าถึงความลึกซึ้ง คือเขาถามมานั่นแหละ ผู้ข้าสร้างวัดมาหลายวัด สร้างพระไตรปิฎกมาหลาย เบิดเป็น 20 ล้าน 30 ล้าน อุปัฏฐากอุปถัมภ์ตั้งโรงทาน ตลอดทั้งหยังล่ะ ภาวนาอะไรก็ไว้กับหมู่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ว่าเพิ่นอยากได้หยัง ต้องการหยัง รีบหาให้ทันที นั่นแหละ อุปัฏฐากพระมาก็หลาย <coughs> ผู้ใดเฮ็ดหยังขอร้องหยังก็เข้าไปช่วยเหลือเบิด เฮาสิพูดถึงที่สุดของมันเด้ เฮาสิพูดถึงคำว่าสูงสุดแห่งคำว่าบุญเลย เขาถามว่าได้บุญบ่ บอกว่าบ่ เนี่ย พวกเฮาสิงงเด้เนาะ ผู้ใดก็ปรารถนาว่าบุญ ผู้ใดก็ปรารถนาจั่งซี้ บุญน่ะ คือต้องบ่มีบุญ จักบ่ล่ะ บุญสูงสุดเลยคือต้องบ่มีหยัง นี่จึงเรียกว่าบุญหั้นนะ แต่ว่านี่เป็นเครื่องประกอบไปซะก่อนซื่อๆ ดอก เป็นตามระดับสติปัญญาของไผของมัน เพราะเขาทำมามากแล้ว เขาทำมาถึงขั้นปล่อยวางได้แล้ว เขาทำมาถึงขั้นว่าบ่ต้องไปพึ่งพาหยังอีกแล้ว ก็เลยให้ความรู้ของเขาเป็นปรมัตถ์สุดเลย บุญคือบ่ปรารถนาว่าไผสิมาย้อง บ่ปรารถนาว่าสิไปสวรรค์ บ่ปรารถนาอิหยังเลย ว่าสิมาเกิดเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ก็เลยถาม เวลาไปถวายไตรปิฎกหม่องหั้นหม่องนี้ เท่านั้นสุด เท่านี้สุด มีเงินหลาย มีคนเคยขัดใจบ่ บอกมี เคียด เคียดบ่ สูนบ่ สูนอยู่ ดูถูกเขาบ่ ดูถูก นั่นติบุญ นี่แหละ จั่งบอกว่าเฮาเอายอดมาเลยนะ บุญคือบ่มีหยังเลย บอกว่าจั่งซี้นะ ตัวเจ้าเองนั่นน่ะ เฮ็ดมาเท่าใดล้าน เท่าใดร้อยล้านแล้ว สมควรสิเข้าใจคำว่าปล่อยวางได้แล้ว อันนี้มันยังมายึดติดบุญ ยึดติดดี แล่นไปหาเฮ็ดนำผู้นั้นผู้นี้ ก็หวังเพื่อว่าเขาจะยกย่อง เขาจะเชื่อใจ เขาจะบอกว่าตนเป็นคนดี นี่ ก็เลยบอกว่าถึงหม่องนี้แล้วมันพอวางได้แล้ว สิไปปรารถนาเอาหยังอีกนะ ก็เลยบอกว่าจะไปทำทานเพิ่มทุกข์แบบนั้น เจ้าบ่ทันได้ได้บุญเด้นั่นน่ะ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ถ้าเจ้ายังมีความปรารถนา เจ้ายังบ่วาง เจ้ายังเวียนว่ายตายเกิด ไปทุกข์อยู่คือเก่าเด้อว่า ความเกิดเป็นทุกข์นะ เกิดเป็นหยังก็ตามนี่ จึงบอก วางเสีย บอกว่าทำทาน อย่าหวังผลในทาน อย่ามีจิตผูกพันในทาน แม้กระทั่งบุญ บุญเป็นสื่อของความละออกเด้ สูงสุดของบุญคือความละกิเลสทั้งเบิดนั่นแหละ ละตัณหาทั้งเบิด ละธรรมทั้งเบิด นี่แหละบุญแท้ๆเป็นแบบนี้ บุญคือบ่มีบุญ แต่เจ้ายังมีอยู่ เจ้าก็ไปเกิดในสิ่งที่มี นี่ระดับปัญญาของคนมันสมควรที่รับตรงนั้นได้แล้ว นั่นแหละ จั่งว่าแต่ละคนแต่ละคนสติปัญญาหรือการเห็นของคนมันบ่เสมอกัน มันบ่เป็นมาตรฐานของไผของมันเด้ สำหรับบุคคลสมควรวางได้แล้วก็คือ ทำความพิจารณาเข้ามาหาเจ้าของ ลมหายใจเจ้าของเอง ความคิดเจ้าของเอง ความรู้สึกเจ้าของเอง นี่แหม มันแม่นเนี่ย บัดนี้เขาระลึกเข้ามานะ อ๋อ นี่เข้าใจแล้ว โล่งวะ จักว่าโล่งวะ โล่ง มันแม่นความเพิ่นนั่น พวกเฮานั่นน่ะ อาจสิคิดอีกอย่างหนึ่งอยู่ เอ้า แต่ว่าสิทำบุญทำทานไปเฮ็ดหยังบัด ถ้าบ่ทำบุญไปสวรรค์ เพิ่นบ่ได้สอนทำบุญไปสวรรค์เด้อ เพิ่นบ่ได้สอนทำบุญว่าเพื่อให้ได้เป็นนั่นเป็นนี่เด้ เพื่อให้ดับทุกข์ ดับความเกิด ถ้ายังยึดบุญยังติดบุญไปเกิดกับบุญ มันก็ทุกข์คือเก่าตั๊วเนาะ แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ไหม เกิดเป็นหยังก็ซ่างไหม นี่แหละ เอาไปคิดเอาตามสติปัญญาไผมันเด้ ของผู้นั้นน่ะ เฮาให้วางได้แล้ว เข้าใจบ่ล่ะ คือให้แนวทาง ให้แนวทางว่ามันแม่นหรือบ่แม่นว่า เขาเว้าว่าเจ้าทำบุญเอาหน้า เครียดบ่ เครียด นั่นติบุญ เนี่ย มันก็บาปอยู่นั่นน่ะ จึงเรียกว่าทำทานเพิ่มทุกข์ ทำบุญเพิ่มบาป เพราะมันไม่ละความยึดมั่นถือมั่น นี่ต่างหาก จึงบอกว่า อ๋อ การสะสมของเจ้ามานั่นน่ะแหละ บ่ต้องไปเคร่งเครียดในลักษณะว่าเป็นผู้บำเพ็ญข้อวัตรปฏิบัติอันความใคร่อยาก เดินจงกรมจนเมื่อยจนล้า นั่งสมาธิอดข้าวอดน้ำ บ่ถึงหม่องหั้นก็ได้ดอก ถ้ามันวางเป็นแล้วดอก ให้ฮู้จัก บุญเกิดจากใจ บาปเกิดจากใจ สุขเกิดจากใจ ทุกข์เกิดจากใจ ความปรารถนานั่นแหละ เป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ทั้งเบิด นั่น ความปรารถนา แม้ปรารถนาบุญเจ้าก็ทุกข์นำบุญ เห็นบ่ล่ะ เนี่ย บอกจังซี่ นั่นแหละ ระดับปัญญาของเขาก็มีอีกระดับหนึ่งอยู่ อีกอย่างหนึ่งเขาเฮ็ดมามากแล้ว เขาเฮ็ดมาหลายคักแล้ว น่าจะพอ 100 ล้านแล้วล่ะ ที่เขาเฮ็ดมาจังซั่นจังซี่ แต่ว่าได้รับคำปรึกษาอยู่เรื่อยๆ ให้คำปรึกษากับเขาอยู่เรื่อยๆ เฮ็ดไปซะก่อน เฮ็ดไปจนว่ามันสุด เฮ็ดไป บอกให้เฮ็ดไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องมาเฮ็ดที่ใจเจ้าของแหม มาตัดขาด มาตัดความอาลัยของเจ้าของต่างหากอยู่เด้บัดนี้ นั่นแหละ จั่งว่า เขาถามยอดกว่านั้นอีกก็มีเด้ ถามยอดกว่านั้น พระนิพพานมีจริงบ่ พุ้นน่ะ เขาถาม พระนิพพานบ่เป็นรูปร่างตัวตน ผู้ใดหวังปรารถนาทานเหมือนดังว่าเจ้าวาดภาพในอากาศ เวลาใดเจ้าว่างขาดจากสิ่งทั้งปวงใด นั่นแหละคือพระนิพพาน เจ้าต้องบ่มีความคิดนิดหนึ่งน้อยหนึ่งในความอยากได้และอยากเป็น แม้กระทั่งไปพระนิพพาน เจ้าต้องว่างตั้งนี้ต่างหาก เจ้าเคยเห็นรอยเท้าในอากาศของนกที่มันบินอยู่บ่ บ่เคยเห็น นั่นแหละ มันเที่ยวไปไร้ร่องรอย เหมือนกันกับความคิด หรือการกระทำคำพูดของเฮาที่เฮ็ดมาแล้วปุ๊บนี่ อย่าเก็บนำเข้ามาคิด เนี่ย นั่นแหละ มันเป็นธรรมดาเด้ คนมีปัญญา ปัญญาหลาย <laughs> คนปัญญาหลาย มันหลายโพด มันเลยนานวาง จักบ่ เลยบอกวิธีแนวทางวาง นั่นแหละ ว่าเห็นเขาว่าได้คุยกับพระพุทธเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้จริงหรือไม่ เขาบอกว่านั่นเป็นแค่นิมิต เป็นของไม่จริง ผู้ใดจริงกับสิ่งใด ผู้นั้นก็ไปเกิดกับสิ่งที่เข้าใจว่าจริง ผู้ใดเข้าใจว่าถูกก็ไปเกิดกับถูก ผู้ใดเข้าใจว่าผิดก็ไปเกิดกับผิด ผู้ใดยึดติดในบุญก็ไปเกิดกับบุญ บ่ต้องกล่าวถึงบาปดอก นั่นแหละ สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ คำว่าสิ่งทั้งปวงนี่เข้าใจบ่นี่นะ ไล่มาทั้งเบิดเลย สังโยชน์ 10 ก็เป็นสัพเพธัมมา เป็นสิ่งทั้งปวงทั้งเบิด บุญกิริยาวัตถุ 10 ก็คือสิ่งทั้งปวง บารมี 10 ก็คือสิ่งทั้งปวง หนทางปฏิบัติก็คือสิ่งทั้งปวง กรรมฐาน 40 ก็คือสิ่งทั้งปวง ถ้าเจ้าวางสิ่งทั้งปวงได้แล้ว มันสิไปยากหยัง วิธีวาง วางจั่งใด อย่าคิด เท่านั้นแล้ว บ่คิด มันก็ว่างของมันเองดอก ว่างนี่บ่ได้ว่างเด้ว่ะ ว่างคือบ่ไปคิดหาเท่านั้นเองดอก นั่นแหละเป็นจั่งซั้น อันนี้ไผสิเข้าใจหรือบ่เข้าใจ ผู้ใดบ่เข้าใจก็สมควรที่บ่เข้าใจ เข้าใจบ่ล่ะ <laughs> เข้าใจคำว่าว่างบ่ ว่างต้องบ่มีหยังเนาะ เป็นจั่งซั้นตั๊ว นั่นแหละ จั่งว่าให้ทุกคนนั้นหันเข้ามาเป็นตัวของตัวเอง ลมหายใจก็บ่มีผู้ใดบังคับให้เฮาลมสั้นลมยาวได้ เฮาบังคับเฮาเอง แม่นบ่ล่ะ ความคิดก็คือกัน บ่มีผู้ใดบังคับให้เฮาคิดและบ่คิดได้เด้ ตัวเฮาเองต่างหาก ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจ ก็ตัวเฮาเองเด้เป็นผู้เข้าไปยึดติดถือมั่นเอาเอง สิปล่อยวางหรือบ่ปล่อยวางก็ตัวเฮาเองเด้ ปล่อยหรือบ่ปล่อย บ่ได้มีผู้ใดมาปล่อยให้เด้ <coughs> นั่นแหละ แต่ละคนแต่ละคนนั่นน่ะ เข้ามาหาตัวเอง มันต้องเห็นของในตัวเองเด้ มันบ่ได้ไปเห็นของให้ผู้อื่นเด้ พระพุทธเจ้าบ่ได้อยู่ทางนอกเด้ ถ้าอยากพบพระพุทธเจ้าองค์จริงน่ะ ให้ทิ้งพระพุทธเจ้าองค์ปลอม คือความจำ เข้าใจบ่ล่ะ คือความจำให้ทิ้ง ให้อยู่กับลมหายใจของเจ้าของให้มันแน่นิ่งเถอะ มันสิเห็นดอก ความเป็นของมันเอง ธรรมชาติเป็นจั่งซั้น ทั้งเบิดนั่นแหละ ธรรมชาติก็แม่น ธรรมะคือสิ่งทั้งปวงนั่นแหละ ปล่อยบ่เข้าไปยึด แต่สิ่งที่รองรับอยู่อันหนึ่ง ที่เจ้าของให้มั่นใจในตัวเอง ให้ตัวเองมั่นใจในตัวเองว่า เฮาบ่มีความคิดนี่ แม้นิดหนึ่งน้อยหนึ่ง ในการไปทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์แหม ความคิดน้อยๆก็บ่มีนี่แหม นี่แหมตัวรองรับและรับรอง คำว่าอริยะแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน แปลว่าผู้ไม่มีศัตรูแหม นี่คือคำว่าอริยะ อันนี้ ไปเบียดเบียนผู้อื่นก็เบียดเบียนเจ้าของเนี่ย ที่ปล่อยวางได้มากน้อยก็เบิ่งอารมณ์ความรู้สึกเจ้าของนั่นแหละ ว่างทั้งเบิดเลยคือบ่มีอารมณ์ จึงบอกว่าทุกคนนั่นน่ะ เครื่องวัดอริยะก็คือไม่มีจิตคิดทำร้ายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ นี่คือเครื่องวัดพระอริยะ บ่มีผู้ใดมาวัดไผได้ดอก ตัวเองวัดตัวเองเด้อ การปล่อยวางก็เบิ่งอารมณ์นั่นแหละ นี่ความรู้สึก เบิ่งความรู้สึก พอใจกับบ่พอใจนั่นแหละ เบิ่งตัวเดียวนี่ เนี่ย ทั้งเบิดนี่ก็ถือว่าสิมาเห็นอันนี้หนึ่งเด้ ทั้งเบิด ทั้งเบิดเลย สัพเพธัมมาเลย สิ่งทั้งปวงเลย เพื่อสิเข้ามาเบิ่งนี่นะ ถ้าเฮาบ่ไปเบียดเบียนผู้ใด มีแต่ความคิดนิดหนึ่งหน่อยหนึ่ง มันก็สง่าผ่าเผย มันก็ไปแบบ มันก็เว้าโป้งๆเป้งๆไป มันบ่ได้ผิดบ่ได้พานไผได้นะ แม้นผู้นั้นคิดว่าเฮาผิดเฮาพานสิเข้ามาทำลาย มันก็เรียกว่ามันยังมีดอก ธรรมะป้องกันนะ จักว่าล่ะ ธรรมะจัดสรรกันเองดอกนะ นั่นแหละ ความจริง ความจริงจัดสรรกันเอง เป็นจั่งซั้น โอ้ มันคือสูงแท้มื้อนี้ ที่จริงบ่สูงเด้เนาะ ธรรมะบ่มีสูง ธรรมะบ่มีต่ำ เป็นกลางๆ ทุกคนเขาจับบายได้ จับต้องได้ พระนิพพานอยู่แค่ตรงหน้าเฮานี่หนึ่งเด้ มันบ่ได้ไปเด้ บ่มีพระพุทธเจ้าองค์ใดเอาไปเด้ เข้าใจบ่ล่ะ บ่มีพระสงฆ์อริยสาวก พระอรหันต์องค์ใดเอาไปเด้ จึงบอกทุกคนอยู่เสมอๆ พระเอาบุญให้บ่ได้ พระเอาศีลให้บ่ได้ เข้าใจบ่ล่ะ พระเอาความบริสุทธิ์หลุดพ้นให้ไผบ่ได้ บุคคลผู้นั้นต้องกระทำเองด้วยตนเอง และจึงบอกว่าให้ทุกคนนั่นน่ะ ลมหายใจเฮาก็หายใจเอาเอง สิให้ผู้ใดมาบังคับ แม่นบ่ล่ะ ความคิดเฮาก็คิดเอาเอง สิให้ผู้ใดมาบังคับ บ่มีผู้ใดบังคับความคิดไผได้ หยุดคิดไผก็บ่มีผู้ใดบังคับได้ มึงอย่าคิดแนวนั้น มันก็คิดคือเก่าแหม นั่นแหละ จึงบอกว่าทุกคนมีสติมาอยู่ในลมหายใจ กำกับตน กำกับตัวเอง เฮ็ดเอาเอง มันหังเห็น มันหังถึงดอก บ่ต้องไปคาดคะเนและมุ่งหวัง บ่ต้องไปตั้งมั่นและมั่นหมาย บ่ต้องไปปรารถนาหยัง มันจะค่อยๆ คลายของมันเองดอก หลุดพ้นแล้ว รู้เองเห็นเองในตัวเองนั่นแหละ นั่นแหละ จะไปเกรงใจไผ เข้าใจบ่ล่ะ จะไปเกรงใจไผในเมื่อเฮาบ่ทำลายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินดอก สิไปเกรงใจไผเดี๋ยวนี้ เนาะ เอาละ พอ